คุณผู้ชมครับล่าสุดบรรดาอินฟลูกับคอนเทนต์ขยะทั้งหลายมีหนาวแล้วละครับอาจจะต้องถูกดำเนินคดีจริงๆแล้วหรือเปล่าเพราะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลออกมาประกาศเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับหากเห็นด้วยนะครับก็กดไลค์กดแชร์แจ้งต่อเป็นปากเป็นเสียงให้กับ ผู้ที่สูญเสียก็คือน้องแบงค์เลสเตอร์รวมไปถึงการสร้างบรรทัดฐานใหม่เกี่ยวกับการทำคอนเทนต์ในประเทศไทยของเรานะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยบอกนะครับว่าเดี๋ยวจะต้องตรวจสอบย้อนหลังหากพบว่าทำความผิดจะดำเนินคดีในทันทีโดยจะตรวจสอบนะครับว่าได้มีการทำคอนเทนต์ในลักษณะไม่เหมาะสมแล้วก็ผิดกฎหมายในพื้นที่ไหนบ้างนะครับแล้วก็ฝากเตือนไปถึงบรรดาพวกอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆว่าการทำคอนเทนต์ต้องอยู่ในขอบเขตกฎหมายต้องมีคุณธรรมอย่าทำเพื่อหวังยอดไลค์เพียงอย่างเดียวเพราะอาจจะเข้าข่ายการกระทำความผิดตามกฎหมายแล้วก็ถูกดำเนินคดีได้นะครับคือตอนนี้ก็มีคนออกมา เอ่อพูดถึงเยอะเลยนะฮะ นี่อันนี้ข่าวของช่องเจ็ดเป็นคุณวันนะครับเป็นมหกรรมที่บรรดาคนที่มีชื่อเสียงทั้งหลาย เขาเห็นแล้วเขาก็ทนไม่ไหว นี่คุณวันบอกว่าพวกขยะ เนี่ย คอนเทนต์ขยะ แล้วก็พูดไปถึงใครอ่ะ เอ่ยชื่อคุณเบิร์ตวันว่างๆด้วยไม่แน่ใจว่าหมายถึงอะไรนะฮะคุณผู้ชมครับทีนี้ถ้าเราไปดูเบิร์ตวันว่างๆก็จะเห็นว่าเจ้าตัวเนี่ย มีเยอะเลยนะฮะคลิปที่ทำกับแบงค์เลสเตอร์แล้วก็อีกหลายๆท่านกำลังถูกสังคมตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของความเหมาะสมแล้วก็ใช้ความรุนแรงเกินเหตุหรือเปล่า เห็นไหมอันนี้ก็ข่าวช่องวัน มีทั้งไฟ มีทั้งโอ้โหสารพัดเลยนะครับ นะ ผมไม่ดูคลิปมึงแล้วกันแต่เข้าใจนะฮะว่าตอนที่ทำคอนเทนต์เนี่ยอาจจะสมัครใจทั้งสองฝั่งแต่ต่อให้จะเป็นการสมัครใจแต่มันก็ มันก็เหมือนกับย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เกินไปหรือเปล่ามันไม่ควร จะมีคอนเทนต์แบบนี้ เกิดขึ้นแล้ว ในสังคมของไทยโดยเฉพาะเคสของน้องแบงค์เลสเตอร์เนี่ยน้องเขาก็เป็น คนที่ไม่เต็มร้อยด้วยนะเอามาดูคลิปนี้เถอะ นี่ เนี่ยฮะ คือ นะ คือจะบอกว่าเป็นการละครหรือจะบอกว่าเป็น เป็นการตกลงกันเป็นการแสดงเป็นแค่เพียงคอนเทนต์ไม่ได้ติดใจโกรธเคืองอะไรก็ตามแต่นะครับแต่การทำแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมคิดว่ามันเหมาะเหมาะสมและสมควรที่จะต้องถูกดำเนินคดีด้วยหรือเปล่ารอติดตามดูกันได้เลยครับเช่นเดิมหากอยากสนับสนุนยุคนนะครับวันนี้ผมเอาสุดยอดสินค้านะครับแหนมยุคนครับคุณผู้ชมครับอันนี้สินค้าขายดีนะส่งไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านแล้วนะครับของจังหวัดน่านนะผมไปเช็คสถิติมาแล้วแหนมยุคนสูตรเมืองปัวเขาเรียกว่าจิ้นส้มนะครับจิ้นส้มชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับผลิตสดใหม่เสมอ <coughs> สุดยอดนะครับทำมาสามปีแล้วนะครับยอดขายต่อเนื่องไปรษณีย์บอกว่าคือยอดขายส่งอันดับหนึ่งของไปรษณีย์จังหวัดน่านการันตีเลยนะฮะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นแหนมสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มนะครับเดี๋ยวผมแกะกินให้ดูนะ หรือจะสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับสุดยอดแล้วครับหนึ่งชุดนี่จะมีสิบชิ้นนะสิบชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะนี่เขาเรียกว่าจีนส้มอ่ะใครรู้จักไหมจีนส้มเมืองปัว ของดีเมืองปัวจังหวัดน่านทำสดใหม่มีพริกขี้หนูสวนดีๆนะครับสองเม็ดอยู่ข้างในเห็นไหม เนี่ยเน้นๆเลยกินกับข้าวเหนียวนะจริงๆมีพริกขั่วนะโอ้โหสุดยอดเนี่ยเดี๋ยวดูนะหนึ่งร้อยห้าสิบนะสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามา อืมอร่อยกว่าแหนมทั่วไป แน่นอนนะ จะกินดิบก็ได้จะเอาไป ย่างเอาไปเวฟนะเอาไปปรุงสุกก่อนก็ได้เอาไปผัดใส่ไข่ก็ยิ่งอร่อยนะ ชุดละร้อยห้าสิบ อืมอืม อร่อยมากเนี่ยฮะ แพ็คใหญ่ๆเลยนะครับ อืม สนใจเพียงว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยกินกินแล้วก็ติดใจกินต่อนะ แหนมยุคนนะดูสิดูหนังหมูสิ สวยงามนะไม่ใส่สารด้วยนะครับอ่าเรื่องของเรื่องไม่ใส่สารนะครับพริกขี้หนูสองเม็ดกินเข้าไปโอ้โหเผ็ดกำลังดีเลยนะครับหอมมาก สีสวยๆเลยไม่ใส่สีด้วยนะครับเนี่ยฮะ อืม มันกับข้าวเหนียวอร่อยเลยนะ ชุดหนึ่งมีตั้ง สิบชิ้นอ่ะ นะเงิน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  ร้อยห้าสิบบาท สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับอร่อยมากอืม แหนมยุคน ผมพิสูจน์แล้วนะครับไม่ได้ทำขายเล่นๆนะครับเนี่ยมันเป็นสูตรตั้งแต่โบราณสูตรดั้งเดิม ไปไหนใครก็ทักโอ้ยุคนขายแหนมแหนมอร่อยมาก บางวันไปนั่งแท็กซี่พี่แท็กซี่ก็ทักทีมข่าวโอ้แหนมพี่ยุคนนะไส้อั่วด้วยนะไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนเนี่ยสุดยอดเลย ก็อร่อยนะคนก็พูดถึงกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยแหนมยุคนเนี่ยให้ดูให้ดูให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหม เนี่ยฮะ อืมเห็นไหม พริกขี้หนูสดๆใหม่ๆนะครับนะแหนมสีสวยๆเลยนะครับอร่อยมากท้าให้ลองเลยถ้าเป็นคนเหนือเนี่ยคนเมืองเลยเขาเรียกว่าจีนส้ม เขาเรียกว่าจีนส้ม อร่อยมาก นะไม่งั้นมันไม่ขายดีเป็นสินค้าส่งออกไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านนะครับนะมันไม่ขายต่อเนื่องขนาดนี้สองสามปีแล้วครับ สามปีละคนจะติดอกติดใจนะครับตอนนี้กำลังจะพัฒนาอยู่นะกำลังพัฒนารูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์การผลิตให้ได้จำนวนมากขึ้นเพราะว่ามันขายไม่ทันนะผลิตให้มากขึ้นเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายตามสถานที่ต่างๆนะครับเราก็จะเปิดรับตัวแทนในอนาคตด้วยนะครับอ่ะมาดูอันต่อไปนะครับอันนี้หมูทุบ ห่อน้อยๆแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับผมกินมาหลายวันละหมูทุบ ชุดละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจากพรหมบุรีสิงห์บุรีนะฮะเป็นสินค้าชุมชนหมูทุบนะครับชุดละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะครับนะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับเดี๋ยวกินโชว์ให้ดูอีกนะกินโชว์ทุกวันนะครับอร่อย จริงๆแผ่นใหญ่เนี่ยดูนะแผ่นเบิ่มเลยเนี่ยนะ อืม หนึ่งร้อยสามสิบเก้า อร่อยมาก สินค้าของชุมชนขึ้นชื่อยุคลส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชาวบ้านชุมชนอยู่แล้วนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะหมูทุบ จากพรหมบุรี อันนี้หมูแผ่น หมูแผ่นนะจากนครชัยศรีนครปฐมน้ำหนักร้อยกรัมบวกๆขายแค่เก้าสิบเก้า อร่อยมากหมูแผ่นนะครับนี่หมูแผ่นนะหมูแผ่น ไม่มีแป้งนะครับหมูล้วนๆทั้งหมูทุบหมูแผ่นหมูทุบเนี่ยจากสิงห์บุรีหมูแผ่นจากนครชัยศรีผมจุดยืนเนี่ยสนับสนุนสินค้าชุมชนของชาวบ้านของคนไทยอยู่แล้วนะครับนะ ได้สนับสนุนทีมข่าวด้วยเดี๋ยวกัดให้ดูนะครับ นะ กรอบมากนะนี่ขนาดแกะกินมาหลายวันแล้วนะครับเนี่ยนะ เนี่ยฮะ หมูแผ่นน้ำหนักร้อยกรัมนะน้ำหนักร้อยกรัม บวกบวกเนี่ยนะราคาเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองหรือจะเอานี่ครับ น้ำพริกกากหมูสูตรแม่ผมเองยุคนนะครับ เห็นไหมฮะกากหมูนี่ผมทำตามใจที่ผมชอบกินนะครับเอากากหมูเนื้อเน้นๆอยู่ด้านบนด้านล่างก็จะเป็นน้ำพริกสูตรเมืองน่านนะครับสูตรอำเภอปัวจังหวัดน่านน้ำหนักร้อยกรัมบวกบวกชุดละแค่เพียงเก้าสิบเก้าบาท ชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับสนับสนุนสินค้าชาวบ้านสนับสนุนสินค้าชุมชนเป็นชุมชนแบบพรีเมียมนะครับของดีของมีคุณภาพนะครับแล้วก็ได้สนับสนุนผมด้วยนะครับนะยุคนนะครับผมก็พูดตรงๆนะกำลงกำไรเหลือผมไม่เท่าไหร่หรอกนะครับน้อยมากส่วนใหญ่ก็เอาไปช่วยชาวบ้านเอาเป็นค่าใช้จ่ายของทีมงานเพราะมีนักข่าวมีทีมข่าวมีทีมช่างภาพข่าวเธออะไรเงี้ยนะมีรถต้องไปเดินสายทำคงทำข่าวตามที่คุณผู้ชมเห็นในสถานที่ต่างๆก็ได้มาจุนเจือตรงนี้นะแล้วก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงผมจะมีสินค้าอีกมากมายนะครับทีมงานเขาจะแปะเป็นเป็นเป็นใบสินค้าอยู่ด้านล่างคอมเมนต์หากคุณผู้ชมสนใจก็ลองเลือกดูได้นะครับ